ช่วยดูเล็กไปเลยอ่ะ ขายก๋วยเตี๋ยวไก่กินก๋วยเตี๋ยวไก่วันนี้ตีนไก่เปื่อยมาก แม่ค้าก็เลยสวยอีก ความอร่อยของมันเป็นยังไง ตีนไก่เปื่อยมาก เราไม่ปรุงก๋วยเตี๋ยวนะเราใส่แค่พริก คืออร่อย อร่อยที่ลูกค้าพูดจริงๆ ที่ทำกินเองคือกินล้นถ้วยอ่ะ มันคำใหญ่มาก ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระคนสวยและตามสั่งเจริญรัตน์ค่ะ น้องฟิล์มคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ ทำเองกินเอง น่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักอ่ะกินด้วยมาเถอะ อร่อยมาก พี่ไม่ปรุงนะพี่ใส่แค่พริกอย่างเดียว พี่จะลองชิมน้ำดูว่ามันอร่อยไหม ก็คือสโลแกนร้าน อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ส่งแก้วมาให้หน่อย <laughs> ส่งที่อยู่มาสิ อร่อยมาก วันนี้ทำงานไหมคะ กินก๋วยเตี๋ยวไก่ขายก๋วยเตี๋ยวไก่กินก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็วันนี้ก็คือแฟชั่น ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ แฟชั่นร้านแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวไก่ วันนี้หยุด คิดถึงน้องปิมนะ จะได้ไปสุขุมวิท50ก็นู่นแหละ สิ้นเดือน ได้ ใส่ได้เอาไปเลย ได้ยินไหมคะว่ากินมาม่าก็ได้แต่เสื้อผ้าห้ามซ้ำก็คือสโลแกนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ เราจะต้องเป็นคนที่แบบ คิดจะสวยต้องสวยให้สุดเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเองคือมันพอเรามีความสุขเราก็ทุกอย่างมันก็ดีสิ่งดีๆก็ตามเข้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณค่ะ สวยทุกวัน รักตัวเองในทุกวันดูแลตัวเองในทุกวัน ตื่นมาคือสวยเลยเพราะอาบน้ำถ้าอาบน้ำคือสวยมากแล้วไม่อาบน้ำไม่ได้เพราะว่าไม่ชอบให้ตัวเองแบบ รู้สึกแบบ ยังไงอ่ะมันผิวมันแบบมันไม่เด้งไม่เด้งชอบผิวเด้งเด้ง ทุกพอไม่อาบน้ำเสร็จใช่ไหมแล้วพี่ก็ใช้ oil อะไรเงี้ยตื่นเช้ามาคือผิวมันฟูมันเด้งคือชอบตัวเองมากแล้วก็รักตัวเองมาก แล้วก็มีความสุขในทุกวันนะมีความสุขมากมากจนแบบ มันดีอ่ะโลกนี้มันดีนะแบบเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกเหนื่อยก็แบบไม่เป็นไร คิดถึงอ่ะตายแล้วนี่เพิ่งจะคุยกับมอส มอสก็บอกว่าเดี๋ยวก็มาสิ้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่นาก็คิดถึงอะไรอย่างเงี้ย สร้างตำนานค่ะไปสร้างตำนานมา สุขุมวิทก็คือซุปมาตรวจใช่ไหมตอนเช้าพี่ก้อยมาตรวจตอนเย็นพี่กุ้งมาตรวจ แล้วก็กำลังแบบว่ากำลังซุปตรวจกำลังขายของโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยน้องเอกเดินผ่านแล้วก็แบบเราก็มองแล้วคิดดูดิพี่มองจนแบบซุปรู้เลยว่า พี่มองใครคนไหนอะไรคือกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเลิศสร้างตำนานอีกแล้วซุปก็คือรู้ทัน น้องฟิล์มพี่คิดถึงอ่ะ น้องเอกเขินจะผิดไปแล้ว ซุปบอกว่าคนนี้ใช่ไหมซุปบอกคนนี้ใช่ไหมเขารู้เลยว่าแต่เขาไม่ได้รู้ว่าเป็นใครใช่ปะพอน้องเอกเดินผ่านพี่ก็มองใช่ไหมพี่มองเขาอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำให้ซุปรู้เลยว่าใครคือน้องเอกอะไรอย่างเงี้ยคือซาทำนานบอกส้มโอแกแรงมากอะไรอย่างเงี้ยอุตตายแล้ว เราปากนะเราคือคนสวยแบบ เราปากนะ ดีอะมีความสุขอยากเป็นสุขุมวิทคิดดูนะสุขุมวิท50ใช่ปะ เข้างาน10 โมงก็จริงนะไปถึงสาขา8 โมงครึ่ง ก็คือเลิกงานทุ่มหนึ่งแต่ทุ่มหนึ่งยังไม่2 ทุ่มยังไม่กลับ เพื่อนบอกว่าสมโอแกจะอยู่รออะไรก็คือแบบฉันอยากสุขุมอยู่สุขุมวิท50นานๆอะไรอย่างเงี้ยแบบมีความสุข ก็เลยบอกซุปแบบซุปค้าแบบขอแบบเป็นโออย่างงี้ได้ไหมคะแบบว่า มาอยู่สาขานานอะไรอย่างเงี้ยยอดขายก็กระฉูดไปเลยสิคะ แล้วก็คือแบบพอเรามีกำลังใจดีใช่ไหมพอเรามีกำลังใจดีแล้วก็รู้สึกสนุกมากพอเราสนุกมากแล้วก็โฟนทั้งวันเลย แล้วยอดแล้วพอมันขายดีใช่ไหมพอมันขายดีแล้วก็แบบทำให้เราแบบสนุกแล้วมีความสุขอ่ะมีความสุขทุกครั้งเลยอ่ะ แล้วก็มีความสุขครั้งนั้นที่มองเห็นตัวเองแบบว่าตัวเองสวยตัวเองแบบว่าแล้วนี้ก็มีแต่คนบอกว่า เราก็เป็นแบบเหมือนกับเป็นสิ่งสดใสสำหรับเขาอะไรเงี้ยเช้ามาทุกวันต้องถ่ายรูปใช่เพราะว่าเป็นแม่ค้าไงเราเป็นแม่ค้าเราต้องถ่ายรูปแบบลงเฟซอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบลูกค้าต้องแบบต้องเห็นเราเขาจะรู้ว่าเราเปิด เพราะว่าวันดีคืนดีแบบ อยู่ดีก็ปิดอยู่ดีแล้วเปิดอะไรก็ไม่ได้ทักบอกทุกคนเนาะเราก็ แต่คิดถึงนะคิดถึงน้องปิมอ่ะแสนตาของพี่นี่ก็เพิ่ง ดูกงกรรมไป คุณเนมก็ไม่มาทำงานนะที่แล้วอ่ะ น้องปิมคะน้องปิมหยุดวันไหน น้องปิมหยุดวันไหน กินก๋วยเตี๋ยวมาหาพี่พี่คิดถึง พี่คิดถึงมาก พี่คิดถึงน้องปิมแบบสุดๆ ชุดขาว แม่นางก็ซุ่มซ่ามที่สุดในสามโลก โอ้ my god ต้องมาแล้ว อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้เหมือนเดิม มากินก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งธรรมดา45พิเศษ50ค่ารถ200 <laughs> ค่ารถ200ชอบมากมะม่วง แฟนได้ลาวันไหนรู้ยังอ่ะ มีนี่ด้วยนะคะ มีตามสั่ง แต่ว่าตามสั่งเนี่ยตามใจแม่ค้า แม่ค้าจะทำให้เฉพาะที่แม่ค้าอยากจะทำให้เป็นผัดกะเพรา เราแย่เลย ดีมากมีความสุขมากอะได้กินของอร่อยอะ เดี๋ยวไปผัดกินเองแน่นอน ได้ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ลูกค้าคิดเองก็ต้องทับรับให้ได้ในรสฝีมือของตัวเอง ร้านนี้ก็คือว่ากินไม่หมดลากไปตบหลังร้าน แต่ถ้าผู้ชายก็ กินได้หมดหนูปรับ10 บาทนะคะแล้วต้องใช้เสียงนี้ด้วยแต่ถ้าผู้หญิงก็คือ ถ้าพี่กินได้หมดหนูลากไปตบหลังร้านนะคะอะไร แต่ถ้าอยากได้อร่อยก็คือผัดกินได้เลยแก๊สมีกระทะมี อร่อย ของโปรด คือแบบผลไม้ถึงได้ถึงกันเลยอะ ชอบมาก
ดูคะ เผ็ดถึงที่นะคะ